بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านพี่น้องครับเรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะครับก็คืออะห์กามุศอลาติลอีดัยนี่ฮุกกมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการละหมาดอีดทั้งสองนะครับซึ่ง เรื่องนี้ก็ยาวพอสมควรเลยนะครับแต่ว่า เราก็ยังต้องเรียนต่อไปนะครับจนกว่าจะจบนะครับ ต่อไปเราขึ้นย่อหน้าใหม่เลยนะครับว่าวะยัมบะกีฮุดูรุนนิซาอิลิศอลาติลอีด กะมาซะบะกะบะยานุ และสมควร ที่บรรดาสตรีทั้งหลายนั้นจะมาต้องมาร่วม ใน ละหมาดอีดนะ วะยัมบะกีฮุดูรุนนิซาอิลิศอลาติลอีดนะ ว่าแปลว่าและนะครับยัมบะกีแปลว่า สมควร ฮุดูรแปลว่าการมาร่วมอันนิซาของบรรดาสตรี ลีแปลว่า สำหรับศอลาติลอีดก็ว่าการละหมาดอีดนะก็จะแปลว่าและสมควร การมาร่วมของผู้หญิงสำหรับการละหมาดอีดนะเราก็มาเรียบเรียงเป็นภาษาไทยใหม่นะว่าและสมควรสำหรับบรรดาสตรีที่จะต้องมาร่วมละหมาดอีดกะมาซะบะกะบะยานุเหมือนกับที่เราได้อธิบายผ่านมาแล้วนะครับ กะมาก็แปลว่าเหมือนกับซะบะกะแปลว่าที่ผ่านมาแล้วนะบะยานุก็ว่าการอธิบายมันนะครับรวมกันก็แปลว่าเหมือนกับที่เราได้อธิบายผ่านมาแล้ว วะยัมบะกีอันตุวัจญะฮะอิลัยฮินนะเมาอิซะตุนคอศะตุน ดิมนะคุตบะติลอีดแล้วก็สมควร ที่จะต้องนะครับ หันนะครับ คำอบรมสั่งสอนพิเศษเป็นการเฉพาะนะ ไปยังพวกเธอ ใน นะครับ ในส่วนหนึ่งของคุตบะห์อีดด้วยนะ ความหมายก็คือว่าในเนื้อหาสาระของเนื้อหาในเนื้อหาสาระของคุตบะห์วันอีดจะต้องมีส่วนหนึ่งที่ พิเศษที่ ให้กับบรรดาสตรีโดยเฉพาะนะก็คือหลังจากที่เราพูด เกี่ยวกับ พูดถึงบรรดามุสลิมโดยรวมแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนเนื้อหาสาระส่วนหนึ่งเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับสตรีที่ให้เป็นการพิเศษแก่สตรีโดยเฉพาะนะครับและนะฮูอะลัยฮิศศอลาตุวะสสลามุลัมมารออาอันนะฮูลัมยุสมิอินนิซาอะตาฮุนนะฟะวะอะฎะฮุนนะวะฮัสซะฮุนนะอะลัสศอดะกะฮ์นะ เพราะว่า ท่านนบีนะครับอะลัยฮิสศอลาตุวัสสลาม เมื่อท่านเห็นว่า ท่านนั้น ไม่สามารถให้ทำให้บรรดาผู้หญิงนั้นได้ยินคุตบะห์ของท่านได้ท่านก็มาหาพวกนางแล้วก็อบรมสั่งสอนพวกนางแล้วก็ ส่งเสริมพวกนางให้ทำการ ซอดะกอฮ์นะทำการบริจาคนะ วะฮากะซายัมบะกีอันยะกูนะลินนิซาอินะซีบุนมินเมาดูอิคุตบะติลอีดแล้วก็เช่นนี้แหละ ที่สมควรที่จะให้บรรดาสตรีนั้นได้รับ ส่วนหนึ่งจากเนื้อหาสาระของคุตบะห์ของวันอีดลิฮาญะติฮินนะอิลาซาลิกเพราะพวกนางนั้นจำเป็นจะต้องได้รับสิ่งดังกล่าววักติดาอันบินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็เพื่อ เป็นการเจริญรอยตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ อันนี้ก็เป็นอีก ประเด็นหนึ่งนะครับที่ท่านเชคซาลาบินฟาวซานได้พยายามพูดออกมาที่เป็นคำพูดที่บรรยายถึงสภาพความเป็นจริงในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งมันอาจจะแตกต่าง จาก บรรยากาศหรือสภาพความเป็นจริงในยุคของเรานะ แล้วก็ ในเมื่อสภาพมันแตกต่างกันเนี่ยนะ เราก็อาจจะไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำนะครับเพราะว่าเป้าหมายของการคุตบะห์นั้นก็คือเพื่อที่จะให้ คนฟังนั้นได้ยินแต่ยุคในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมการพูดสด การใช้เสียงตะโกนนะครับถึงแม้จะเป็นการตะโกนก็ตามนะ เสียงเปล่าๆของคนเราเนี่ยนะครับมันมี ระยะทางที่จำกัดนะเพราะฉะนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอท่านคุตบะห์ ในระหว่างที่ท่านคุตบะห์เนี่ยท่านสังเกตเห็นนะครับว่า ผู้หญิงอยู่ไกลนะครับ ไม่มีทางได้ยินคุตบะห์แน่เลยคุตบะห์ของท่านนั้นได้ยินจำกัดเสียงไปจำกัดแค่ผู้ชายนะครับ ท่านก็เลยต้อง ให้สิทธิพิเศษแก่บรรดาสตรีพอคุตบะห์ผู้ชายเสร็จแล้วท่านก็เดินไปหาบรรดาผู้หญิงแล้วก็ไปพูดนะครับให้ผู้หญิงฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็ส่งเสริมให้พวกนางนั้นมีความตักวายำเกรงต่ออัลเลาะห์แล้วก็รณรงค์เรียกร้องให้พวกนางนั้นช่วยกันบริจาคซะกาตเยอะๆนะครับเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือนะคนที่มีความยากจนข้นแค้นแล้วก็มีความเดือดร้อนนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมบอกว่า มันถ้าใครทำตามนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ถ้าว่ามามองในเป้าหมายมองในมักซูดนะมักซูดของการกระทำของท่านนบีก็คือเพื่อให้ทุกคนได้ยินแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ย เทคโนโลยีนะครับหรือว่า ความเจริญ นะหรือว่าวิทยาการต่างๆที่เรานำมาใช้ประโยชน์นั้นนะครับมันได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆนะที่ช่วยให้กับเรานะครับ ได้มากมายกว่าในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปทำตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอาจจะ พี่น้องฟังแล้วอาจจะดูขัดเคืองเลยครับถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือบางเรื่องเนี่ยเราดูที่เป้าหมายนะครับเราไม่ได้ดูที่วิธีการนะครับถ้ายุคหนึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยขี่อูฐนะครับ แล้วก็ไม่ได้หมายว่าความจำเป็นว่าซุนนะห์ของท่านนบีนั้นเราจะต้องเอาอูฐมาขี่นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้รถใช้เรือใช้เครื่องบินไม่ใช่นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับยุคสมัยนะที่มันแตกต่างกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็เหมือนกันในเมื่อไมโครโฟนของเราที่เราใช้พูดเนี่ยสามารถที่จะตั้งนะครับ เครื่องขยายเสียงที่ทำให้ผู้หญิงได้ฟังแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเนื้อหาสาระเราก็พูดไปทีเดียวเลยได้ยินทั้งผู้ชายแล้วก็ได้ยินทั้งผู้หญิงในเนื้อหาสาระนั้นนะครับก็ครอบคลุมสิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้ชายแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์กับผู้หญิงไปในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อเราเสร็จสิ้นจากคุตบะห์แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องคอตีบก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปเดินไปคุตบะห์ให้ผู้หญิงฟังอีกนะครับอันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับซึ่ง มันก็ มาประเด็นแบบนี้อาจจะมี ใน หลายๆเรื่องด้วยกันนะครับอย่างเช่นประเด็นที่นักวิชาการขัดแย้งกันในเรื่องของ การอาซานครั้งแรก ในละหมาดวันศุกร์นะครับ ก็คือ ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอาซานก่อนละหมาดวันศุกร์นั้นมีแค่ครั้งเดียวนะครับแต่พอยุคของท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเนี่ยนะ ท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานเห็นว่าในยุคของท่านนั้นนะครับผู้คน ความเข้มข้นในเรื่องของอิหม่านหรือการที่จะ เตรียมพร้อมที่จะรีบมาสู่เราแต่เนิ่นๆเนี่ยมันไม่เหมือนยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับมันเริ่มเบาบางลงหรืออย่างไรประมาณนี้นะครับก็เลยให้คนนั้นไปอาซานที่ตลาดที่มันห่างไปจากมัสยิดนะครับ ที่คนที่เขาทำมาค้าขายแล้วก็ วนเวียนกันอยู่ในนั้นได้เตรียมตัวนะก่อนที่จะ เตรียมตัวเพื่อว่าอันนี้ใกล้เวลาแล้วนะอาจจะเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงหรือแค่ชั่วโมงเดียวนะ ใกล้แล้วนะต้องแต่สมัยนู้นมันไม่มีชั่วโมงไม่มีนาทีอย่างสมัยเรานะคนสมัยก่อนเขาใช้ดูเงาเอานะครับว่ามันถึงไหนแล้วใกล้แค่ไหนแล้วนะดูเงาของแสงอาทิตย์เอา ท่านอุสมานก็เลยดำริให้มีการอาซานก่อนนะ แต่พอมายุคของเราเนี่ยนะนักวิชาการจำนวนไม่น้อยที่บอกว่า มันการอาซานครั้งแรกเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นอีกต่อไปแล้วเพราะสมัยนี้มีความสะดวกสารพัดอย่างเลยมีนาฬิกาให้ดูนะครับ ได้ สามารถที่จะวางแผนได้ก่อนเลยนะครับว่าสัก ชั่วโมงหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างน้อยนะหรือว่าสัก15นาทีเป็นอย่างน้อยนะ ก็เตรียมตัวที่จะมาละหมาดนะ ทั้งที่สุนนะของท่านนบีนั้นให้มาออกมาแต่เนิ่นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การกระทำของท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานนะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนนักวิชาการอีกจำนวนหนึ่งจะเข้าใจว่าอะไรก็ตามที่เป็นสุนนะของคุลฟะอัรรอชิดีนก็ถือว่าเป็นสุนนะเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปประณามหยามเหยียดกันเพราะมันเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดใจอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยก็คือ กลุ่มที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นซุนนะห์นะครับแต่เป็นซุนนะห์ที่ รุนแรงเกินไปหรือว่าดุเดือดเลือดพล่านเกินไปนะถึงชนิดที่ว่าคนในมัสยิดเดียวกันเนี่ยทะเลาะกันเรื่องนี้ประเด็นนี้นะครับ คนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ซุนนะห์ของท่านนบีอาดานครั้งเดียวนะครับ แต่อีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ซุนนะห์ของนั่นของซุนนะห์ก็คือต้องสองครั้ง เพราะว่าอุสมานอิบนุอัฟฟานนั้นทำไว้แล้วก็ซุนนะห์อุสมานนั้นถือว่าเป็นซุนนะห์ของคุลฟะรอชิดีน เห็นไหมล่ะดูที่ไหนๆเขาก็อาดานกันสองครั้งมัสยิดนบีเขาก็อาดานสองครั้ง เถียงกันแล้วสรุปว่าสองคนเนี่ยสองฝ่ายเนี่ยแต่ละคนก็มีพวก สองฝ่ายนั้นหาข้อสรุปไม่ได้นะ พอหาข้อสรุปไม่ได้ทำไงครับแยกไปตั้งมัสยิดอีกหลังหนึ่งแล้วมัสยิดหลังใหม่อยู่ตรงไหนครับคนละฝั่งคลอง อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกว่าเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเข้าใจแบบกำปั้นทุบดินของคนที่เรียนเมืองนอกเมืองนามาแต่ว่าความเข้าใจนั้นอยู่ในกะลาเท่านั้นเองนะครับ ศาสนาอิสลามมีแค่นี้เท่านั้นเองมีแค่เรื่องทะเลาะกันอาดานครั้งแรกอาดานครั้งที่สองจนกระทั่งแยกไปตั้งสุเหร่าบนคนละฝั่งคลองแล้วก็คนละฝั่งคลองก็ห่างกันแค่100 เมตร200 เมตรเองนะซึ่งไอการไปไอตั้งไอ้มัสยิดที่สองเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและเป็นฮุกกลมเดียวกับมัสยิดดิรอรมัสยิดที่สร้างความเดือดร้อนสร้างความปั่นป่วนสร้างความแตกแยกนะ ให้กับสังคมมุสลิมเพราะฉะนั้นพี่น้องมัสอะละห์แบบนี้เนี่ยต้องมีความลุ่มลึกนะต้องมีความจะทำอะไรลงไปเนี่ยต้องถามบรรดาผู้รู้ให้ดีนะครับบรรดาผู้รู้ที่ เป็นผู้รู้ที่ได้รับการยอมรับเป็นผู้รู้ที่มีความรู้จริงๆนะครับ เป็นผู้รู้ที่ในระดับที่สูงพอสมควรนะครับระดับที่ได้รับการยอมรับนะครับในสังคมอย่างกว้างขวางแล้วก็เป็นผู้รู้ที่มีจิตใจกว้างขวางนะครับไม่ใช่ผู้รู้ที่มีความคับแคบแล้วก็มีความเข้าใจที่คับแคบนะมีความเข้าใจแบบในกะลาอย่างเดียวนะครับ แบบอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ต้องเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องระมัดระวังนะครับ ต่อไป ومن أحكام صلاة العيد أنه يكره التنفل قبلها وبعدها في موضعها حتى يفارق المصلى เขาบอกว่าแล้วก็หนึ่งในฮุกกลมต่างๆนะว่ามินในที่นี้เขาเรียกว่ามินตับอีดียะห์นะครับหรือว่ามินลิตตับอีดแปลว่าบางส่วนนะครับ เพราะว่าวามินแล้วก็ บางส่วนจากฮุกกลมต่างๆของการละหมาดอีดนะก็คือหนึ่งในฮุกกลมต่างๆของการละหมาดอีดนั้นก็คือเป็นที่มักรุห์ที่จะทำการละหมาดนาฟิละห์ ก่อนนะครับละหมาดอีดหรือหลังละหมาดอีดณ สถานที่ของ ที่ละหมาดอีด นะก็คือตรงนี้นะครับเชคซอลาห์บินฟอซานบอกว่ามักรุห์นะครับที่ให้เราละหมาดซุนนะห์นะก่อนหรือว่าหลังนะครับละหมาดอีดณที่ที่ทำการละหมาดอีดเลยนะครับ จนกว่าเขาจะได้ ย้ายตัวจากที่ละหมาดนั้น ก็คือเขาบอกว่าถ้าเราละหมาดซุนนะห์ ในละหมาดในที่มุศอลลาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมักรุห์ต้องอะไรครับเราต้องปลีกตัวออกจากมุศอลลาไปก่อนนะกลับไปบ้านก่อนนะหรือไปเข้ามัสยิดก่อนแล้วก็จะละหมาดซุนนะห์อะไรก็ค่อยว่ากันไปนะแต่ว่าละหมาดตรงนั้นเลยที่มุศอลลาเลยเนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นละหมาดก่อนละหมาดอีดหรือหลังละหมาดอีดเนี่ยเชคซอลลาห์บินฟอซานบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมักรุห์นะครับ หรือกอลิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเพราะว่าท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมากล่าวไว้ว่า คอรจันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะอุมะอีดินฟะศ็อลลารอกอะตัยนิลัมยุศ็อลลิกับลฮาวะลาบะดะฮาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออก ไปในวันอีด แล้วท่านก็ละหมาดสองรอกอะห์ โดยไม่ละหมาดก่อน หรือหลังสองรอกอะห์นั้น นะครับมุตตะฟะกุนอะลัยฮินะครับ อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นมักรุห์เพราะว่านบีนั้นละหมาดแค่สองรอกอะห์ที่มุศอลลานะครับ วะลิอัลลายุตะวะฮะมะวะลิอัลลายุตะวะฮะมะ อันนะละฮารอติบะตันกับลฮาเอาบะดะฮาแล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ ผู้คนนั้น เข้าใจผิด ไปว่า ละหมาดอีดนั้นมีรอติบะห์ก่อนหรือว่าหลังนะ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่บอกว่ามักรุห์ก็คือ หนึ่งเพราะท่านนบีละหมาดที่มุศอลลาแค่สองนะเหตุผลอีกอันก็คือ เพื่อที่จะไม่ให้คนนั้นสับสนแล้วก็เข้าใจผิดคิดไปเองว่าละหมาดอีดนั้นมีซุนนะห์รอติบะห์เหมือนกับละหมาดฟัรดูที่มีละหมาดฟัรดูต่างๆที่มีซุนนะห์รอติบะห์นะครับ อันนี้ก็เป็นการป้องกันนะครับไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดกันนะครับ กอลัลอิมามุอะห์มัดนะ ท่านอิหม่ามอะห์มัดกล่าวว่า อะห์ลุลมะดีนะติลายะตะตะวะอูนะกับลฮาวะลาบะดะฮา ท่านอิหม่ามอะห์มัดบอกว่า บรรดา ชาวเมืองมะดีนะห์นั้น จะไม่ทำการตะตะวะ ตะตะวะคือละหมาดซุนนะห์นั่นเองนะครับ ตะวะที่แปลว่าการทำอะไรที่เป็นความสมัครใจนะไม่ใช่ภาคบังคับนะ ท่านอิหม่ามอะห์มัดว่าบรรดาชาวมะดีนะห์นะอะฮลูแปลว่าชาวอะฮลุลมะดีนะห์ ชาวมะดีนะห์นั้นลายะตะตะวะอูนจะไม่ทำตะตะวะใดๆนะครับกอบลาฮาวะลาบะดาก่อนมันหรือว่าหลังมันนะก็คือชาวมะดีนะห์นั้นจะไม่ทำการละหมาดซุนนะห์ก่อนละหมาดอีดหรือว่าหลังละหมาดอีดอันนี้ก็เป็นหลักฐานของท่านอิหม่ามอะห์มัดนะที่เอาการปฏิบัติ ของบรรดาชาวเมืองมะดีนะห์นั้นมาเป็นหลักฐานนะเพราะถือว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็น เขาเรียกเป็น หลักฐานอย่างหนึ่งของ ซึ่งเป็นกออิดะห์ของมัซฮับมาลิกีเลยนะครับท่านอิหม่ามมาลิกเนี่ยถือว่าการกระทำของชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ยเป็นฮุจญะห์นะถือว่าเป็นหลักฐานได้นะครับถ้าหากว่า ไม่มีหลักฐานอื่นๆนะที่จะมาคัดค้านการกระทำของ บรรดาชาวเมืองมะดีนะห์ตรงนี้ก็เหมือนกันท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับอิบนุฮัมบัลเนี่ย ในกรณีของละหมาดอีดเนี่ยท่านอิหม่ามอะห์มัดยกหลักฐานนี้นะครับก็คือยกการกระทำของชาวเมืองมะดีนะห์นั้นมาเป็นหลักฐานได้เลยว่าชาวเมืองมะดีนะห์นะชาวเมืองมะดีนะห์ก็คือคนที่ได้สืบทอดนะครับ คำสั่งสอนอิหม่ามอะห์มัดถือว่าอะไรครับ หรือท่านอิหม่ามมาลิกถือว่าชาวเมืองมะดีนะห์เนี่ยถือว่าเป็นชาวเมืองที่ น่าจะ เป็นคนที่ ได้รับโอกาสนะมากกว่า ชาวเมืองอื่นๆนะอาจจะไม่ได้โอกาสมากกว่าชาวเมืองชามนะครับ ชาวเมืองเยเมนเยมันว่าเราเรียกชาวอาหรับเรียกเยมันว่าเราเรียกเยเมนเยมันนะชาวอียิปต์นะครับเพราะว่า มะดีนะห์เคยเป็น ที่อยู่อาศัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนบียังมีชีวิตอยู่นะแล้วก็ยังคงเป็นที่อยู่ของลูกหลานของบรรดาซอฮาบะห์ที่ได้รับการศึกษาเล่าเรียนและก็สืบทอดวิถีการปฏิบัติมาจากคนก่อนๆที่สืบทอดไปถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้น การกระทำใดของชาวเมืองมะดีนะห์ ก็น่าจะเป็นหลักฐานได้นะถ้าหากว่ามันไม่ไปค้านกับกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือคำพูดของท่านอิหม่ามอะห์มัดนะครับ กอละซุฮรีท่านอิหม่ามซุฮรีบอกว่า ลัมอัสมะอะฮะดันมินอุลามะอินายะซกุรุอันนะอะฮะดันมินซะลฟิฮาซิฮิลอุมมะติกานะยุศ็อลลีกับลติลกัสศอลาติวะลาบะดะฮาวะกานะอิบนุมัส อูดินวะฮุซัยฟะตุยันฮายานินนาซะอานิสศอลาติกับลาฮา ท่านอิหม่ามซุฮรีนะครับ กล่าวว่า ฉันไม่เคยได้ยินคนหนึ่งคนใด ใน หมู่นักวิชาการของพวกเรา กล่าวให้ฟังว่ามีคนหนึ่งคนใดในบรรดาชาวซะลัฟ ของประชาชาตินี้ที่ ทำการละหมาดก่อน หรือหลังการละหมาดดังกล่าว นะ ก็คือ อิหม่ามซุฮรีบอกว่าฉันไม่เคยได้ยินใครเลยในบรรดานักวิชาการของเรานะครับ ที่ กล่าวถึงว่ามีนะครับสักคนหนึ่งของชาวซะลัฟของประชาชาตินี้เนี่ย ที่ละหมาด ก่อนหรือว่าหลังละหมาดอีกนะ อันนี้ก็เป็นคำพูดของอิหม่ามซุฮรีอีกคำพูดหนึ่งนะที่ บอกว่า โอ้โหถ้าหากว่าฉันไม่เคยได้ยินใครในบรรดาอุลามะของพวกเรานะอุลามะที่ได้รับการยอมรับเนี่ยนะ ที่สั่งสอนพวกเรามาไม่เคยได้ยินเลยว่าครูบาอาจารย์คนใดแต่ที่เราเรียนมานะชาวสลัฟเนี่ยเขาเรียนรู้เนี่ยครูบาอาจารย์เขาเยอะนะครับพี่น้องเพราะเขาเดินทางกันเยอะนะบางคน มีครูเป็นร้อยเลยบางคนมีครูเป็นหลายๆร้อยเลยนะอิหม่ามซุฮรีบอกว่าทั้งที่พวกเราเนี่ย มีครูบาอาจารย์กันเป็นร้อยๆคนเนี่ยนะครับ แต่ไม่มีใครสักคนเลยที่เป็นครูบาอาจารย์ของเราที่บอกว่ามี ชาวซะลัฟคนหนึ่งคนใดของประชาชาตินี้เนี่ยนะเคยละหมาดก่อนหรือหลังละหมาดอีดนะ วะกานับนุมัสอูดูวะฮุซัยฟะตุยันฮายานินนาซะอานิสศอลาติกับลาและปรากฏว่าท่านอิบนุมัสอูดกับท่านฮุซัยฟะนะครับ อันนี้ก็เป็นซอฮาบีสองคนนะครับ อิบนุมัสอูดก็เป็นหนึ่งในบรรดาซอฮาบะห์ ฮุซัยฟะนะครับ อิบนุลยามานก็เป็นหนึ่งในบรรดาฮุซัยฟะเขาบอกซอฮาบีทั้งสองเนี่ยนะครับ ห้ามผู้คนไม่ให้ละหมาดก่อนการละหมาด อีดนะครับ อันนี้ก็คือ คำพูดของท่านอิหม่ามซุฮรีนะครับที่ พยายามที่จะ เน้นย้ำนะครับถึง สุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ไม่ให้นะหรือเป็นสิ่งที่เป็นมักกะโรนะที่จะละหมาดสองรอกอะห์นะครับก่อนหรือว่าหลังละหมาดอีดเพราะไม่มีใครเขาทำกันนะครับ ฟาอิซารอญะอิลามันซิลิฮิฟะลาบะซะอันยุศ็อลลียฟีฮิ ลิมารอวาอะห์มัดวะฆอยรุฮูอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะอิซารอญะอิลามันซิลิฮิมินัลอีดศ็อลลารอกอะตัยนินะเขาว่าแล้วถ้าเมื่อเขากลับไปถึงบ้านของเขา ก็ไม่เป็นไรที่เขาจะละหมาดที่บ้านของเขานะเพราะว่าท่านอิหม่ามอะห์มัดและก็ท่านอื่นๆนั้นได้บันทึกเอาไว้ว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนะเมื่อท่านกลับไปยังบ้านของท่านนะ หลังจากละหมาดอีดแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะละหมาดสองรอกอะห์นะครับ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่นะครับ เป็นสิ่งที่ นอกเหนือจากกรณี ที่เราได้กล่าวมานะครับก็คือการละหมาด2 รอกอะห์ก่อนหรือว่า2 รอกอะห์หลังการละหมาดอีดณที่มุศอลลานั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมักรูฮ์นะแต่ว่า ประเด็นต่อมาก็คือประเด็นที่เราอ่านมาถึงนี้ก็คือในกรณีที่ถ้าใครอยากจะละหมาด2 รอกอะห์แต่ไม่ได้ละหมาดที่มุศอลลาแล้วกลับมาละหมาดที่บ้านอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะกระทำได้นะเพราะว่าการละหมาด2 รอกอะห์ที่บ้านนั้นนะครับ เป็น คนละเรื่องนะครับกับการละหมาด2 รอกอะห์ที่มุศอลลานะครับแล้วก็เขาก็ยกหลักฐานนะบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมีหลักฐานมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสร็จสิ้นจากการละหมาด อีดนะครับที่อัลมุศอลลาแล้วเนี่ยนะเมื่อกลับถึงบ้านท่านก็มาละหมาด2 รอกอะห์ที่บ้านของท่านเพราะฉะนั้นการละหมาด2 รอกอะห์ที่บ้านของท่านนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ ยึดถือหรือว่าเป็นสิ่งที่สามารถที่จะ ปฏิบัติได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องแล้วก็ไม่เกี่ยวนะไม่เข้าข่ายนะครับที่ ไม่เข้าข่ายกับประเด็นที่เราอ่านมาว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ไม่เคยละหมาด2 รอกอะห์ก่อนหรือว่า2 รอกอะห์หลังนะการละหมาดอีดเพราะคำว่าไม่เคยละหมาดก่อนหรือว่าหลังนั้นในกรณีที่ละหมาดที่มุศอลลาแต่ถ้ากลับมาถึงบ้านอันนี้คนละกรณีกันก็สามารถที่จะกระทำได้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Syahadah menyinar kalbu, murni seharum namamu. Hadirnya di celahan kekalutan kalbumu itu.